มึงเอากันแม่นบ่ ฮะ มึงตอบความจริงมาแม่นๆ ลูกผู้ชาย มึงเอากันแม่นบ่
แม่นครับ
จักเทื่อ
ได้ประมาณเทื่อสองเทื่อนี่แหละครับ
เอาความจริง
ครับ เพราะว่า
แม่นๆ ลูกผู้ชายคุยกัน
ครับ ผมคือว่าเขาโสด ผมก็บ่รู้เด้ เพราะว่าเขาบอกผมเขาว่าโสด
เหี้ย ห้องนี่กูจ่ายให้มันซุเดือน ค่าอยู่ค่ากินกูจ่ายให้มันตลอด แม่งเฮ็ดกับกูจังซี่ ห้องนี่กูเป็นคนจ่าย มึงแน่ใจนะว่ามึงบ่ฮู้
ผมกำลังจะตื่นมานี่ ตอนแรกเขาว่าหมูเขาเคาะ ผมก็เลยตื่นมา
มึงเฮ็ดกูจังซี่ ฮะ กูเคยนอกใจมึงจักเทื่อบ่ กูเฮ็ด กูซัพพอร์ตมึงตลอด กูซอยมึงตลอด กูมีหยังกูซอยมึงตลอด มึงตอบแทนกูด้วยจังซี่นั่น เฮ้ย ห้องนี้กูเป็นคนจ่าย สูมาเอากันติ ขอห่างติ ขอห่างแม่งบ่มาเอากับผู้อื่นนี่ กูบ่เคยคิดเลยว่ามึงสิเป็นคนนิสัยจังซี่ จักเทื่อ มึงเอากับมันจักเทื่อ มึงเอากับมันจักเทื่อ กูถามมึงเอาจากมันจักเทื่อ มึงเฮ็ดผิดอิหยังวะ ถามแน่ ฮะ เงียบมันนะ ฮะ เงียบมันนั่นติ แม่งคือกะหรี่แท้วะ กูเป็นผู้ชายแท้ๆ แหละ กูบ่เคยแม่งสิคิดนอกใจมึงเลย กูให้เกียรติมึงเสมอ มีหยังกูซอย ค่าห้องกูจ่ายให้ เงินแกบ่มีกูหามาให้ มีจักบาทกูให้ได้กูให้